ไลฟ์สดอยู่ไม่รู้น้าต่ายมาทำไม
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
น้าต่ายมาทำไม เมื่อกี้นะ
ไม่รู้ว่าน้าต่ายก็มี มีแสงไฟคนเดิน
อืม
คนเดินมา
คนเดินมา คนเดินมาแล้ว
ใช่
คนเดิน
ว่า
นี่คนเดินผ่านไปเนี่ยน้าต่ายก็เลยมาดู
อืม
ก็เลยมาดูว่ามีเขาแวะเถียงน้าแต่หรือเปล่า เพราะว่าธรรมดามันจะมีแค่ เออเดี๋ยวปิดไปนะ
อืม คือ
มันจะมีแค่แค่มอเตอร์ไซค์
อืมอืม
มันจะมีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ มันมันจะไม่ค่อยมีคนเดิน
อ๋อคือคือวันนี้วันนี้น้าต่ายมามากรีดยางที่สวนนะแล้วก็มีคนเดินมาใช่ไหม
ใช่มะ ใช่
มีคนเดินมาเขาเดินที่แรกไม่มีไฟอยู่ทีนี้เดินมาแล้วเขาปิดไฟใช่ไหม
ก็เลย ก็ไม่ไม่รู้ว่าปิดไฟหรือไม่ปิดไฟนะ
แม่น
แต่ตอนเดินผ่าน
อืม
ตอนน้าต่ายกรีดยางนะเขาเปิดไฟก็เลยมาถามน้าแต่ว่า
อืม
เห็นไหม
นี่มาเสริมมาเสริมมาอันนี้ อันนี้เป็นปกติเขาเขาจะไม่เคยเคยเห็นว่าตอนกลางคืนมันจะมีไฟเนาะ
อ่า
ใช่ไหมทีนี้นาแต่นาแต่ก็ไลฟ์สดนะครับ ทีนี้แต่ต้องต้องรีบต้องรีบลงไลฟ์เลย
ก็เลยเอ้าน้าแต่ ไอ เห็นหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะว่า ให้น้าเสริมมาดูให้น้าเสริมมาดูแล้ว ตอนไลฟ์ไลฟ์นะน้าต่ายก็กรีดยาง กลับไปกรีดยางอ้าวพอพอมาดูเอ้า
อืม ปกติตรงตรงที่นานะแต่ถ้าตอนกลางวันมันจะมีถนนนะ อันนี้คือไม่เห็นเลย
ใช่นี่นี่นี่ ไปไปดูไหม หรือว่า
ก็ไม่รู้ว่า คือทีนี้ที่มา
หรือว่าเขาไปไต้กบไต้เขียดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวไป นี่
เขาเดินมาทางนี้ใช่ไหมน้าต่าย
เห็นเขาเดินเขาเดินผ่าน เขาเดินผ่าน
เขาเปิดไฟหรือยังไงเนี่ย
เขาก็เดินเหมือนเหมือนน้าต่ายนี่ใส่ใส่แบตเตอรี่แบบนี้
อ๋อ เออเออเออ
นี่ใส่ใส่เหมือนของน้าเสริมอ่ะ
ไปฉายไปฉายไปฉาย
ไม่ใช่เออเออ
ไฟฉายใส่ใส่ไฟฉายใส่หัวแบบคาดหัวแบบนี้
เออ นาแต่ก็ไลฟ์สดก็นึกว่า แต่มันก็
ก็ ก็นึกว่า เออ มี
โอ้ยบ่แม่นเขาสิมาลักไข่เจ้าบ่
ฮะ เออแม่
ไข่ไก่
ไม่ใช่
บ่แม่นเขาสิว่า
สิ่งที่ได้แต่กลัวคืออะไร
มาเอาไก่ไปต้มบ่
อ๋อขยานยังบ่
ฮะ
คือในแต่ก็กลัวคนมาทำร้ายนี่แหละ
อ๋อ
เออไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเขาเขาเดินมาเนี่ยปกติถ้าเขาเดินมาเนี่ย มันก็มันก็เสียวๆอยู่นะ
อืม
บางทีคน
หรือว่าเขาสิมาเอาไก่ไปต้มวะ
ไม่รู้ว่ะ
ใส่เขาสิมาเอาอ่ะ
เขาบ่เอาดอกไก่มันสิเสียงดัง มันสิฮ้องเขาเอาไข่
อืม แล้วเขา
โอ้เอาไข่
เออ มันจังบ่ฮ้องจับเอาเลย
โอ
ไข่ จับไก่มาฮ้องโอกโอกเจ้าของเขาก็ยินยินแล้ว
้
เลยเอาไข่
อ๋อ เลยเอาไข่
แม่น
หรือว่าเขาจะมาเอาสมุนไพรที่ที่สวนป้าแต
ไม่ได้ ปกติในตอนกลางคืนเนี่ยส่วนมากนะที่นาแต่ที่นาแต่อยู่เนี่ยก็คือว่าเขาจะขับมอไซค์
ใช่ส่วนมากจะขับมอเตอร์ไซค์เขาจะไม่ค่อยมีคนเดิน
ใช่ แต่ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับเดี๋ยวออกมาดูก่อนนะครับ
ออกมาดูก่อนว่าว่าเขาไปถึงไหนแล้ว
คือ
หรือว่าเขาเดินเดินลัดนี่แล้วเขาขึ้นขึ้นเขาไป ไปอะอะไรนะ ไปไปส่องสัตว์
เข้ามากันกี่คน
ก็ไม่รู้นะเห็นไฟอันเดียว
ไฟไฟดวงเดียวนะ
เห็นไฟดวงเดียว
อ่า
แม่นบ่
ใช่ใช่เห็นดวงเดียว
มาเสริมก็มานะครับ
บ่แม่นผีเป่าบ่
ว้า เบย
อย่างว่าเหรอ ว่ามันเดิน
เพราะว่าวันนี้วันนี้น้าต่ายก็ระแวงนะ เพราะว่ากรีดยางกลัวฝนตก กลัวย่านฝนตกนะนะเขาก็เลยระแวงไประแวงเอ้าแน่ไปเอ้าคือแสงไฟคนยางสันดอก
มันเป็นเสียงไหนแมบ
น้าตายน้าตายคิดว่า
แมบบ่
มอ
น้าตายคิดว่าเขาจะเขาจะมาเขาจะมาขโมยขโมยไก่ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ก็
ความคิด
ก็ไม่รู้นะ แต่ก็วันนี้เห็นเห็นเอาไก่มาใหม่ เอาไก่ เอาไก่มา
แต่ว่าน้าแต่น้าแต่ไลฟ์สดก็มีก็มีคอมเมนต์เข้ามาแชร์อยู่นะ มึงนั่นเด้อเขาเขาก็พิมพ์เขามาขู่อยู่น้าแต่น้าแต่กลัวตรงนั้นไหม
อ๋อ อ๋อส่องไฟยังสีก่อนอันมันคืออันอันหนึ่งอันใดนะ <laughs> ส่องไฟให้แจ้งก่อน
ชอบคลิปนี้ของน้าแสน
เบิ้ง
ช่วยกดไลค์กดแชร์
ให้ดูให้ดูหน้าน้าแต่เด้อ เพราะว่าหยังหูบ่
ให้ในเด้อ
ไล่สดเขาก็แล้วอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว คอยนี่ เบิ้งหน้าก็มันผีของคอย
เออนี่ไงนี่
เฮ็ดยังไง
อืม
แมนเลย
เบอร์
ชุมจอมาหยังเปิดว้า
มันนั่นคือ
บ่แม่นเจ้าบ่ ย่างเมื่อกี้
บ่แม่นสิยังยังได้ข่อยไลฟ์สดอยู่เนาะ
อืม
บ่
อ่า
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเอาไฟใส่ข้างนู้นซะ แบบนี้แหละคอยเห็นเมื่อกี้นี่น่ะ
อย่าว่าได้ไปมากกว่าญาติ
<laughs>
วางซั่นเอาอยู่
น่าจะไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนขึ้นไป
เอาไปหา
ส่อง
เขาไป
ไปหาไปหาส่องสัตว์บนเขานะคะ
เออนี่เกิดมีอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
มันมันมันมีอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
มันไม่กี่นู่นหรือว่าแตนต่อยหูก้อยเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะจะไปอยู่ห่างๆเลยโยมไม่ใช่
เป็นยัง
แตนบ่ครับ
ไหน
โอ้ยบ่มีดอก
ตอดบ่
มันนอนเว้น
ฮะ
มันนอนกลางคืนนาซิมีอันเอียงเกาะ
มันเป็น
ตอนตอนนอนเว้นเหรอ
ตอนนั้นเว้น มันสิหากินกลางคืน
เมื่อกี้นี้อ่าน้าต่ายน้าต่ายก็กรีดยางกรีดยางในสวนนั้นนะครับก็เห็นแสงไฟแต่ว่าปกติส่วนมากนะครับที่มาตรงนี้ก็คือว่า
ใช่ เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์
เขาจะเขาจะขับมอเตอร์ไซค์มานะครับแต่ว่าเห็นเดินเห็นเดินมาน้าต่ายก็กลัวนะครับกลัวว่าเพราะเพราะว่าน้าแต่ไลฟ์สดเนี่ย อ่าเห็นไลฟ์สด
เพราะนะแต่ไลฟ์สดเสียงดังก็เลยกลัวว่า
นั่นแหละน้าแต่ไลฟ์สดเสียงดังก็เลยมีคนเข้ามาเถียงหน้านะครับ
เกิดอะไรขึ้น
ม้าม้าข่อยก็บ่เห่าได้บัด
เออหมาขอ
แล้วม้าม้าน้าต่ายตายแล้วใช่ไหม
ใช่
เออเออไอ้ซูโม่ตายนะ
อืม
อืมอาจจะเฒ่าตายก็ได้นะแต่ว่า มันก็เลยไม่เห่ามันก็เลยไม่เห่า
อายุไข อายุไข อายุไข
ผู้ลางคนก็กินน้ำเมาครับผม
เออ ขนาดหมานะแต่นะ ขนาดไอ้น้าต่ายมาเนี่ย มันยังเห่าเลยนะ
อืม ง่วง <laughs> สิว่าง่วงข่อยคือบ่เฮาสิว่า
<laughs> หัวเจ้าบ่เฮาบ่
เออง่วงข่อยบ่เฮาเลย
เดี๋ยวมาดูไก่
อย่าเข้าไปแล้วมันจะเสียงดังกระดากกระดาก
โอ้มันสิติดเหลือง
เออ มันจะมันก็จะเสียงดังมันก็จะ
อ๋อเฉพาะอันน่ะเสริมว่าเขาบ่รักดอกไก่เขาสิรักไข่ว่าซั่น
บ่แล้ว ข่อยเนี่ยจะบ่ได้นอนบัดนี้
อ๋อ
มันห้องบ่เซาเลยบัดนี้
อืม
เออก็น้าตาย
นี่ก็ไม่มีอะไรนะคะ
น้าตายเป็นห่วงก็เลยก็เลยเดินมาหานะครับ
วันนี้กรีดยาง กรีดยาง <laughs> เสือติดเหลืองว่ะ
เออ
อ่า
แบบบ่ต้องบ่ต้องอย่างเลยมันรู้กัน
อ๋อมันรู้กัน
เพราะว่าคันหมาเห่าเนี่ยมันสิ มันก็สินั่นบ่ได้
อืม ก็ไม่มีอะไรนะคะก็สำรวจ
โหนะฮะ คน เอ้า ไม้หลงไม่ลืมมาแล้วไอ้วี่ดิป่ะ
เออ แมนตัว จะไปตองมันมันสีเฮา
เห็นไม่นอนเลย
ฝนไปนอนอยู่เดินฝน มันคือว่านอนสูงคือยุ่งสีบกัด
เป็นว่า
แต่ก็ สำรวจไปเรื่อยๆกับน้าต่ายก่อนนะคะก่อนที่จะขึ้นไปนอน น้าต่ายถ้าถ้าน้าแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นน้าต่ายก็กรีดยางอยู่ใกล้ๆนี้นะ
อืมอืม
น้าต่ายก็กรีดยางอยู่ใกล้ๆนี้ เรียกได้
นี่บรรยากาศเถียงนาแต่นาแต่ก็ ไลฟ์สดอยู่อย่างนี้นะครับ มีผ้า จริงๆแล้วมันก็
อืม
มันก็เปลี่ยวอยู่นะ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมน่าจะต้องทำเถียงนาเนี่ย
มัน
มันไม่มี
ก็เปลี่ยวอยู่
มันไม่มีประตูหน้าต่างอะไรเลยนะครับ มันก็จะมีบันไดขึ้นไปนะครับขึ้นไป ก็แค่นั้นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่น้าต่ายรีบมาหาเพราะว่าน้าแต่ก็ตกใจ
อืม
ควายในตกใจดิ
อืม
ควายตกใจน้าแต่ตกใจว่า เออน้าต่ายรีบมาทำไมเพราะว่าตั้งแต่ไลฟ์สดมาไม่เคยมีใครมากลางคืนนะครับก็
อืม
ขอบคุณนะครับที่ เอฟ ซี เขาก็เป็นห่วง
นี่แต่เจ้ากาแฟก็อยู่ด้วย
เขาก็เป็น เขาก็เป็นห่วงเขาก็เป็นเป็นอะไร
เจ้ากาแฟก็อยู่ด้วย
น้าแต่เป็นอะไรก็ เดี๋ยว
อืม
นี่เห็นบ่ หน้าแต่หน้าแต่ยังนั่นอยู่เลย เออเบื้องหน้าตาคอยเนี่ย ผู้ใดเบื้องย่ำมาขึ้นมา คือหน้าแต่นั่นนะครับ
โอ้ย
ก็ <laughs> เออชี้หลอด
เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
น้าต่ายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวจบที่แค่นี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรครับพอดีน้าต่ายเห็นคนเดินมาก็
ขอบคุณค่ะไม่มีอะไรนะคะสรุปแล้วคือไม่มีอะไร
อ่าเขาก็เลยเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงก็เลย
โอ้ยเจ้าก็ซองไม่คอยดีเนี่ย
น้าต่ายก็ น้าต่ายก็เลย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เดินมาดูว่ามีใครมาทำอะไรน้าแต่